สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคย คลิปนี้เป็นเรื่องฟังก์ชัน exponential และ logarithm อี พี ที่สองนะฮะ ซึ่งต่อจาก อี พี ที่หนึ่ง ความเดิมตอนที่แล้วก็คือเราเนี่ยได้ทำความเข้าใจกับนิยามว่าฟังก์ชัน exponential คืออะไร ฟังก์ชันลดดูยังไง ฟังก์ชันเพิ่มดูยังไงใช่ไหมครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำแบบฝึกหัด เพราะฉะนั้นใน อี พี ที่สองนี้เดี๋ยวเราจะมาลองฝึกการเขียนกราฟนะฮะ เขียนกราฟของฟังก์ชัน exponential สัก หก ข้อนะ ดูซิว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับในส่วนนี้ส่วนที่ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ อี พี ที่สองนะครับ เขาบอกว่าให้พิจารณาว่าฟังก์ชันต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือลด แล้วก็เขียนกราฟด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง y เท่ากับ ห้ากำลัง x อ่า เดี๋ยวครูก๊อบร่างแกนก่อนนะฮะ แกนของกราฟตัวนี้โอเคนะครับ แกน x มาแล้วนะฮะ แล้วก็แกน y อ่ะ ตอนนี้จำได้ไหม y เท่ากับ ห้ากำลัง x เนี่ย น้องๆตอบได้ไหมครับว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด อ่า เพิ่มหรือลด เขาดูตรงไหนครับ รูปแบบของฟังก์ชัน exponential คือ y เท่ากับ a กำลัง x ใช่ไหมฮะ คือ a เนี่ยเป็นจำนวนจริงบวกที่ไม่ใช่หนึ่งนะฮะทีนี้เราก็ดูที่ตัว a ถ้าสมมุติว่าตัว a เนี่ยมันเกินหนึ่ง มันก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ง่ายๆอย่างนี้เลยจำได้ไหม ถ้า a เนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่ง เราก็จะมองว่าเป็นฟังก์ชันลด แต่เรารู้นะ เรารู้อยู่แก่ใจนะว่า a อ่ะต้องมากกว่าศูนย์ทั้งคู่นะฮะ ทีนี้พอเรามาดูข้อหนึ่งเนี่ย น้องๆก็จะเห็นว่าตัว a คือใครฮะตัว a เราก็คือบวกห้า แสดงว่ามันมากกว่าหนึ่ง ฉะนั้นมันเป็นฟังก์ชันเพิ่ม พอเป็นฟังก์ชันเพิ่มปั๊บ ครูก๊อบให้รูปแบบเอาไว้แล้ว ใช่ไหมครับ รูปแบบของฟังก์ชันเพิ่มก็คือจะลากจากซ้ายไปขวาแล้วก็โค้งขึ้นอย่างนี้อย่างรวดเร็วนะครับ มันจะขึ้นแบบตั้งชันขึ้นไปเลยนะ อันนี้ก็คือกราฟของ y เท่ากับ ห้ากำลัง x ฟังก์ชันเพิ่ม สิ่งสำคัญคือน้องๆอย่าลืมเขียนจุดตัดแกนนะครับ จุดตัดแกนตรงนี้หมายความว่าให้ y อ่าให้ x เป็นศูนย์ถูกไหม ซึ่งถ้า x เป็นศูนย์ตรงเนี้ยเนี่ยน้องๆเห็นไหมห้ากำลังศูนย์ได้อะไรฮะ เออ ถ้า x เป็นศูนย์ y จะต้องเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ จุดตัด x y ข้างล่างคือเป็นศูนย์ ศูนย์นะฮะ นี่ก็คือกราฟของ y เท่ากับ ห้ากำลัง x จับหลักการนิดนึงนะ ดูเสร็จแล้วจับหลักการนิดนึง ตกลงว่า ถ้ามันเป็น exponential function เพิ่มมันจะลากขึ้น แต่การลากขึ้นเนี่ยนะครับ น้องๆต้องไปดูว่ามันลากขึ้น ตัดแกน y ที่จุดอะไร ต้องบอกจุดตัดด้วยนะครับ ลักษณะนี้เราเรียกฟังก์ชันเพิ่ม จริงๆแล้วแบบฝึกหัดที่จะเป็นในบทเรียนหรือในใบงานที่ครูเขาแจกมาเนี่ยอาจจะล้ำลึกกว่านี้ แบบฝึกหัดนั้นอาจจะต้องหาโดเมนกับ range ด้วยนะฮะแต่อันนี้ครูก๊อบละไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวตกใจเอาแค่ตรงนี้ก่อนอันข้อหนึ่งเนี่ยถือว่าเสร็จแล้ว <coughs> นะครับถือว่าเสร็จแล้วร่างกราฟเสร็จแล้ว ต่อมาข้อสองนะข้อสองก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวครูก๊อบเอากราฟมาก่อน ข้อสองเราก็ต้องดูเหมือนกันว่ามันเป็นฟังก์ชันลดหรือฟังก์ชันเพิ่มอ่าเนื่องจากตัว a มีค่าเท่าไหร่ครับน้องๆดูก่อนตัว a มีค่าเท่าไหร่ ตัว a ในที่นี้คือหนึ่งส่วนสองใช่ไหม y เท่ากับ a กำลัง x a ตรงนี้คือหนึ่งส่วนสองนะฮะซึ่งหนึ่งส่วนสองหรือ ศูนย์จุดห้า มันน้อยกว่าหนึ่ง มันน้อยกว่าหนึ่งก็แสดงว่าข้อนี้เป็นฟังก์ชันลด พอมันเป็นฟังก์ชันลดนะครับครูก๊อบก็จะมีรูปแบบมาตรฐานที่เคยอธิบายไว้ นั่นก็คือเราจะต้องลากลงอย่างนี้ถูกไหมลักษณะของ exponential function ลด แล้วก็จะตัดแกน y ตรงที่ถ้า x เป็นศูนย์ y ก็จะเป็นหนึ่งเหมือนกันถูกไหมฮะ คุณสมบัติโดดเด่นของ exponential ก็คือมันจะตัดแกน y ที่ศูนย์ หนึ่งนะฮะ แล้วก็เขียนกำกับกราฟว่านี่คือ y เท่ากับหนึ่งส่วนสองยกกำลัง x นะ อ่ะนิดนึงนะน้องๆครับ เวลาเราเห็นฟังก์ชันลักษณะนี้เนี่ยบางทีเนี่ยโจทย์เขาเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ y เท่ากับหนึ่งแล้วก็สองกำลัง x อยู่ข้างล่างก็ได้นะฮะ เพราะว่าหนึ่งยกกำลัง x มันก็ได้หนึ่งอ่ะใช่ไหมครับเขาเอาตัว x เข้ามา ดังนั้นบางทีโจทย์ก็เขียนอย่างนี้คือหนึ่งส่วนสองกำลัง x หรือบางทีโจทย์ก็เขียนอีกแบบหนึ่งก็คือสองกำลังลบ x ก็คือเอาอันเนี้ยขึ้นข้างบนก็ได้เหมือนกันนะครับ รูปแบบที่มันจะดูไม่ค่อยคุ้นตาคืออันเนี้ยสองกำลังลบ x ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะ ลองพลิกแพลงกลับไปกลับมามองรูปแบบโจทย์เนี่ยมองแบบพลิกไปหลายๆมุมนะครับ จะเจอรูปแบบที่คุ้นเคย เอาละครับ เป็นไงบ้าง สองข้อแล้วนะอ่าสองข้อแล้วนะ เพราะฉะนั้นขั้นต้นเวลาน้องๆจะวาดกราฟของ exponential เนี่ย น้องๆจะต้องดูให้เป็นก่อนว่ามันเป็นฟังก์ชันลดหรือฟังก์ชันเพิ่ม ถ้ามันเป็นฟังก์ชันลดเนี่ยเราก็ลดหรือเพิ่มเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบมาตรฐานประมาณนี้นะฮะประมาณนี้โอเคนะ อ่ะต่อมาเรามาดูข้อสามข้อสี่กันนะครับโจทย์เดิมนะ โจทย์เดิมแต่ว่าเปลี่ยนตัวเลขนะครับก็คือให้เราเขียนกราฟบอกว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดนิดนึงครับ เมื่อกี้ลืมเขียนปะ นะฮะอ่าอย่างตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มใช่ไหมฮะอันนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ครูก๊อบเขียนตรงนี้ละกันนะฟังก์ชันเพิ่มส่วนตัวนี้เป็นฟังก์ชันลดนะฮะจบข้อนะลืมลืมลืมไป ดูข้อสาม สี่กัน ข้อสามครับน้องๆครับถามว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดตัวนี้ อย่าเพิ่งบอกว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดนะครับเพราะว่าน้องสังเกตตรงเลขชี้กำลังเห็นไหมเลขชี้กำลังมันมีลบ x เพราะฉะนั้นเราเคลียร์ก่อนทำยังไงให้เลขชี้กำลังมันไม่มีลบนะครับก็คือแทนที่เราจะเขียน y เท่ากับสามกำลังลบ x ให้กลับเศษส่วนเห็นไหมเป็นสามกำลัง x ทันไหมฮะ ทีนี้เราจะเขียนรวบนะครับเขียนรวบให้มันเป็นหนึ่งกับสามเข้าด้วยกันหนึ่งเนี่ยยกกำลังอะไรก็ได้หนึ่งก็เขียนเป็นหนึ่งกำลัง x เพราะฉะนั้นข้อนี้เราสามารถเขียนรวบฐานให้เป็นหนึ่งส่วนสามและกำลัง x ข้างนอกได้ มันทำให้เราเห็นว่าอ่าเพราะฉะนั้นตัว a ของเราเนี่ยคือเศษหนึ่งส่วนสาม ซึ่งเป็นเลขที่น้อยกว่าหนึ่งใช่ไหมเป็นเลขที่น้อยกว่าหนึ่งก็เลยเรียกว่าเป็นฟังก์ชันลดนะฮะเป็นฟังก์ชันลดแล้วพอมันเป็นฟังก์ชันลดเนี่ย การลากกราฟเราก็จะมีรูปแบบมาตรฐานที่เมื่อกี้ครูก๊อบลากให้ดูนั่นแหละนะฮะ มันตรงไหมอ่ะ เดี๋ยวนะโอเค อ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือกราฟที่อ่ะครูก๊อบเขียน x y นะครับ x y กราฟมาตรฐานแต่นี้พอเป็นฟังก์ชันลดปั๊บเราก็จะลากลงทันไหมลากลง ไม่สวยเอาใหม่ มันก็ไม่สวยเหมือนเดิมแหละ <laughs> อ่ะจุดนี้นะครับ x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งนะอันนี้คือ y เท่ากับหนึ่งส่วนสามกำลัง x หรือสามกำลังลบ x ที่โจทย์ตั้งมาสรุปว่าข้อนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันลดนะข้อนี้เป็นฟังก์ชันลด นะครูครับเขียนตรงนี้ละกันเป็นฟังก์ชันลดนะฮะประมาณนี้ อันนี้ก็คือกราฟของข้อนี้เรียบร้อยครับ ดังนั้นเวลาน้องๆจะเขียนกราฟของฟังก์ชัน exponential ต้องสำรวจก่อนว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดนะฮะ โอเคผ่านไปอีกหนึ่งข้อเนาะ มาถึงข้อสี่นะครับข้อนี้เริ่มมีอึ้งนะครับมีหนึ่งบวกเข้ามานะมันมีหนึ่งบวกเข้ามาทำยังไงครับ อ่ะดูนะฮะวิธีการนะครับก่อนอื่นนะ ขั้นตอนเวลามันมีกราฟที่สมการที่ซับซ้อนนะขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้น้องๆเนี่ยเขียนกราฟของตัวมาตรฐานก่อนก็คือ y เท่ากับ สอง ยกกำลัง x เรามองเขาโครงหลักน้องๆดูนะมองเขาโครงหลักก็คือสองกำลัง x ส่วนเลขหนึ่งเนี่ยมันเป็นตัวประกอบที่มาทีหลังนะครับเป็น ไม่ใช่ตัวหลักอะไม่ใช่พระเอกนางเอกของข้อนี้เพราะฉะนั้น เราวาดกราฟของสองกำลัง x ซะก่อนส่วนข้อสองนะครับเราค่อยมาวาดกราฟ ต่อเติมเข้าไปว่า ถ้าเดิมทีมันคือสองกำลัง x ส่วนอีกอันนึงมีหนึ่งบวกเข้าไปหนึ่งบวกเข้าไปน้องๆสังเกตว่ามันจะทำให้ผลรวมตรงเนี้ยเพิ่มขึ้น ไม่ว่าสองกำลัง x จะมีค่าเป็นอะไรมันก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยเสมอเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยเนี่ยทำให้ y เนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยเดี๋ยวครูก๊อบวาดให้ดูนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามองขั้นที่หนึ่งก่อนขั้นที่หนึ่งคือ y เท่ากับสองกำลัง x สองกำลัง x เนี่ยเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดครับน้อง ต้องตอบได้แล้วนะ สองกำลัง x เป็นฟังก์ชันเพิ่มใช่ไหมฮะพอมันเป็นฟังก์ชันเพิ่มเราก็ร่างกราฟของฟังก์ชันเพิ่มก่อนเพราะฉะนั้นในขั้นที่หนึ่งนะฮะอ่าอันนี้ x นะอันนี้ y ในขั้นที่หนึ่งเนี่ยครูก๊อบก็จะร่างกราฟของฟังก์ชันเพิ่มเป็นปกติแบบนี้ก่อนทันไหม อ่าเป็นปกติ ตั้งขึ้นไปอย่างนี้อันนี้ก็คือ y เท่ากับสองกำลัง x ซึ่งยังไม่ใช่คำตอบนะครับสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือการบวกเข้าไปอีกหนึ่งใช่ไหมเดิมทีเนี่ยจุดตัดตรงนี้ก็คือ x ศูนย์ y หนึ่งทันนะฮะ ทีนี้ในขั้นที่สองเนี่ยในขั้นที่สองโจทย์เขาต้องการให้เราเนี่ยมีหนึ่งเข้าไปด้วย ก็พอบวกหนึ่งไปแล้วมันทำให้ค่า y เนี่ยน้องๆเห็นค่า y เนอะค่า y เนี่ยจะถูกเพิ่มขึ้นหนึ่งเวลาเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยก็หมายความว่ากราฟตรงนี้จะยกขึ้นหนึ่งหน่วยทุกๆจุดเลยนะครับค่า y มันก็จะยกขึ้นหนึ่งหน่วยถูกไหมฮะ ดังนั้นลักษณะกราฟที่ถูกต้องนะ อ่าเดี๋ยวครูก๊อบเขียนให้ดูนะครับ จุดที่มันเคยเป็นจุดศูนย์ หนึ่งมันก็จะต้องยกขึ้นแบบคู่ขนานกับเส้นเดิมนะฮะวาดตรงนี้ยากแล้วต้องวาดให้ขนานกับเส้นเดิม นะฮะ ขนานไหมเกือบ นะฮะประมาณนี้นะคือมันจะต้องถูกยกขึ้นทุกๆจุดเลยขึ้นแนวในแนวดิ่งเพราะว่าค่าที่เพิ่มขึ้นมันคือค่า y น้องๆเข้าใจไหม ตรงนี้มันถูกยกขึ้นหนึ่ง หนึ่งช่องก็คือ y เท่ากับหนึ่งบวกสองกำลัง x อ่าตรงนี้มันจะต้องยกขึ้นนะครับเดี๋ยวครูครับลากลงมานิดหนึ่งนะฮะ ปั๊บ เอากราฟนี้มาด้วย ปั๊บไม่ให้มันชนกัน นะ กราฟมันจะต้องถูกยกขึ้นหนึ่งหน่วยทั้งเส้น เพราะฉะนั้นเส้นที่เป็นเส้นเข้มๆนี้คือกราฟสำเร็จรูปนะครับ กราฟสำเร็จรูปและเรียบร้อยครูก๊อบลบลูกศรแล้วนะ เป็นการเขียนให้ดูเฉยๆว่ากราฟที่เราวาดถูกยกขึ้นหนึ่งหน่วยทุกช่องนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเขียนจุดตัด ถ้าของเดิมคือ x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง แต่ y ถูกบวกขึ้นไปก็จะกลายเป็น x ศูนย์ y สอง ถูกไหมฮะ จุดตัดแกนจะย้ายไปที่ x ศูนย์ y สอง จริงหรือเปล่า น้องๆลองไปแทน x ตรงนี้เป็นศูนย์ดูนะฮะ แทน x เป็นศูนย์จะได้ y เป็นสองนะแล้วก็รูปแบบของฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เพราะว่า x เพิ่ม y เพิ่มทันไหม โอเคนะฮะ ก็จบไปอีกหนึ่งข้อนะครับ นี่คือข้อที่สี่นะ ต่อไปนี้ ต่อไปนี้ถ้าน้องๆเจอกราฟที่เป็น y เท่ากับหนึ่งบวก a กำลัง x ก็ให้วาด a กำลัง x ก่อน แล้วก็ค่อยเติมหนึ่งเข้าไป ทันนะ ถ้าสมมุติว่าเลขหนึ่งเนี่ยมันเป็นลบ เช่นมันเป็นลบหนึ่งบวกสองกำลัง x ลบหนึ่งก็แปลว่าให้ลดต่ำลงมาหนึ่งหน่วย เข้าใจไหมฮะ ก็ประยุกต์กราฟเอา นะ คือมันมีหลายรูปแบบแต่ว่า เราไม่จำเป็นต้องทำให้ครบทุกรูปแบบ ขอให้เราเข้าใจโครงสร้างหลักๆนะครับ ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างหลักๆ เราจะประยุกต์ไปได้เรื่อยๆ โอเคเนาะ เอาละ นี่ก็คือข้อที่สี่นะครับ ต่อไปเราไปดูข้อห้าข้อหกกัน ข้อห้าข้อหกเป็นไงครับ นี่ y เท่ากับ sin สององศาทั้งหมดกำลัง x นะครับ โอ้ ข้อห้าข้อหกมาเป็นตัวที่เรางงๆนะครับ ไม่คุ้นเคยทั้งคู่เลย เอ่อ ข้อห้าก่อนนะครับ ข้อหกช่างมันก่อนนะ เอาข้อห้าก่อน y เท่ากับสององศาเนี่ย น้องๆหลายๆคนก็จะงงตกใจตรงสององศานิดนึง อ่ะ ครูก๊อบอธิบายอย่างนี้นะ ปกติค่าของตรีโกณเนี่ยนะครับ ค่าตรีโกณ ตอนนี้ถ้าใคร ยังไม่ได้เรียนตรีโกณม ห้าเนี่ย ก็ฟังแค่ตรงนี้ก่อน ปกติแล้วค่าไซน์เซตาเนี่ยนะ มันจะอยู่บนวงกลมหนึ่งหน่วยเนาะ ค่าไซน์เซตาที่น้องๆเคยเรียนมา ไซน์สามสิบ ไซน์สี่สิบห้า ไซน์หกสิบ นะครับ ไม่รู้ว่าเคยสังเกตกันหรือเปล่าว่า ค่าสูงสุดของมันเนี่ยไม่เกินหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ค่าต่ำสุดของมันเนี่ยไม่เกินลบหนึ่ง จำไว้นะ ถ้ายังไม่รู้อะไรเลยก็จำไปก่อนว่าเต็มที่มันคือหนึ่งนะครับ ค่าไซน์มันคือหนึ่ง ส่วนค่า cos นะฮะ cos เซตาก็เหมือนกันก็คือ หนึ่ง แล้วก็ลบหนึ่ง มันจะมีก็ค่า tan เนี่ยแหละ เพราะว่า tan เนี่ยมันจะเท่ากับไซน์ส่วน cos บางครั้งค่า tan มันเกินหนึ่งได้ เข้าใจไหมฮะ ค่า tan มันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนี้ นะฮะ เพราะว่าอย่างสมมติน้องๆเคยท่องได้ใช่ไหมว่า tan หกสิบมีค่าเท่าไหร่จำได้ปะ tan หกสิบมีค่าเท่าไหร่ครับ อ่าอย่าง tan หกสิบเนี่ยมันจะมีค่า root สาม root สามมันคือหนึ่งกว่าๆใช่ไหม หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง เพราะฉะนั้นค่า tan มันมันเกินหนึ่งได้ แต่ทีนี้ถ้าโจทย์เขาออกแค่ค่าไซน์กับค่า cos เนี่ยมันจะไม่เกินหนึ่ง พอมันไม่เกินหนึ่งเนี่ยน้องเห็นไหมเห็นไอ้คำว่าไม่เกินหนึ่งไหมมันไปสอดคล้องกับตัว exponential ก็คือตัว a เนี่ยถ้าไม่เกินหนึ่ง a จะเป็นฟังก์ชันแบบไหนจำได้ไหม อ่าอย่างข้อนี้เนาะ a เนี่ยเท่ากับ sin สององศาถามว่ามันถึงหนึ่งไหมที่แน่ๆคือ มันไม่เกินหนึ่งอ่ะค่าไซน์สององศามันต้องไม่เกินหนึ่งอ่ะอันนี้ต้องน้อยกว่าหนึ่งแน่นอนเท่ากับหนึ่งได้ไหมครับเท่ากับหนึ่งไม่ได้เพราะถ้ามันเท่ากับหนึ่งมันจะไม่ใช่ exponential ถูกไหม exponential a ห้ามเป็นหนึ่งไงเออเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยถึงเราจะไม่รู้ว่าไซน์สององศามีค่าเท่าไหร่แต่เราเดาได้เลยว่าไซน์สององศามันน้อยกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็นฟังก์ชันลดแน่ๆนะครับ ตรงนี้นะทำให้รู้รู้ว่ามันต้องเป็นฟังก์ชันลด พอเรารู้รูปแบบว่ามันเป็นฟังก์ชันลดปั๊บน้องๆก็เอามาเขียนกราฟได้ถูกไหมเราต้องการรู้แค่ว่าฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด อ่าโอเคนะฮะอ่ะอันนี้แกน x นะครับอันนี้แกน y เพราะฉะนั้นพอมันเป็นฟังก์ชันลดปั๊บเราก็ลากเลยนะครับไม่ยากนะฮะ ครับลากตรงนี้ลงมาเลยปุ๊บเรียบร้อยจุดตัดตรงนี้ก็เหมือนเดิมนี่ถึงมันจะเป็นไซน์สององศาน้องๆครับถ้าตัว x เป็นศูนย์น่ะ อะไรก็ตามที่ยกกำลังศูนย์ก็ต้องได้หนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ x ศูนย์ y หนึ่งแล้วก็เป็นฟังก์ชันลดนะฮะอันนี้คือศูนย์ก็เขียนกำกับไว้ว่า y เท่ากับ ไซน์สององศากำลัง x จบข้อนะฮะ โอเค พอเข้าใจเนาะอันนี้ก็คือค่าของไซน์ของสององศา ตกลงว่าไซน์หนึ่งองศาไซน์สององศาไซน์สามองศาไซน์เก้าสิบองศา ถ้าไม่ถึงเก้าสิบ ค่าไซน์ก็ไม่เกินหนึ่งนะครับต่อให้ไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบองศา ก็ไม่เกินหนึ่งนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะแถมนิดนึงนะครับค่าไซน์กับ cos นะฮะ ค่าไซน์เซตาเนี่ยมันมากที่สุดนะครับ คือหนึ่ง นะฮะแล้วก็ค่า cos เซตานะครับมากที่สุดนะ ก็คือหนึ่ง แล้วก็น้อยที่สุดเนี่ยไม่ใช่ศูนย์นะน้อยที่สุดคือลบหนึ่งที่เขียนไว้ข้างบนนะครับอันนี้น้องๆจำไว้ก่อนนะไซน์กับ cos จะต้องไม่เกินหนึ่งเดี๋ยวพอไปเรียนตรีโกณเนี่ยเขาก็จะย้ำอย่างนี้เหมือนกันว่าไซน์ cos ต้องไม่เกินหนึ่งเพราะมันเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยอย่างนี้นะว่างๆเดี๋ยวเราไปเคลียร์ตรีโกณกันตอนนี้เอา ExpoLog ก่อน นะฮะ โอเคผ่านนะครับไซน์สององศา ถัดมา ข้อหกนะฮะข้อหก y เท่ากับ a ส่วนด้วย a บวกหนึ่งยกกำลัง x จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยโจทย์มันไม่ไม่รอบคอบ <laughs> จะบอกไม่รัดกุม ไม่รัดกุมเพราะว่าจริงๆแล้วเขาต้องกำหนดมาด้วยว่าในฐานะที่ a เนี่ยเป็นจำนวนจริงบวกนะฮะ สมมุติว่าครูก๊อบเพิ่มโจทย์ลงไปว่า a เป็นจำนวนจริงบวกก็คือ a ไม่ติดลบอ่า ข้อนี้เนี่ยมันจะมาในลักษณะของเศษส่วนนะครับซึ่งซึ่งเศษส่วนนะลักษณะของเศษส่วนนะถ้าสมมุติเรามีเศษ กับส่วน นะฮะ ถ้าเรามีเศษกับส่วนมันจะมีค่าเท่ากับอะไรยังไงนะครับก็คือมันจะมีค่ามากกว่าหนึ่งก็ต่อเมื่ออะไรรู้ไหม อ่าเศษส่วนนะมันจะมีค่ามากกว่าหนึ่งก็ต่อเมื่อเศษมากกว่าส่วนใช่ไหม อ่าเช่นอะไรฮะเช่นสี่ส่วนสามอย่างเงี้ยมันจะมากกว่าหนึ่ง ทันไหมฮะ อาจจะรีบเขียนไปได้ ต่อมามันจะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งก็ต่อเมื่ออะไรฮะ เศษส่วนนะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งต่อเมื่อเศษน่ะมันน้อยกว่าส่วนนะครับเช่นอะไรเช่นเศษสามส่วนสี่เนี่ยจะน้อยกว่าหนึ่งมันคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับดังนั้นบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราสนใจเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ได้อยากรู้ว่าเท่าไหร่แต่อยากรู้ว่าเทียบกับหนึ่งแล้วมันมากหรือน้อยแค่นั้นแหละถูกไหมฮะทีนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีจำนวน a กับ a บวกหนึ่งน้องเห็นไหมตัว a ข้างบนเนี่ยตัวเนี้ยมันน้อยเห็นไหมฮะเศษเนี่ยมันน้อย แต่ส่วนเนี่ยมันมากกว่าเพราะว่ามันมีบวกหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเศษน้อยแต่ส่วนมันมากมันก็จะต้องเป็นเลขที่น้อยกว่าหนึ่งถูกไหมครับ ทันไหมอ่า a ตัวนี้ a ตัวนี้ที่เขียนอยู่เนี่ยนะไม่ใช่ a ในนิยามของ exponential เป็น a ที่โจทย์เอามาเป็นตัวตัวนะครับไม่เกี่ยวกับนิยาม exponential แต่นิยามของ exponential เนี่ยเขามองทางก้อนนี้เป็น a จำได้ไหม อ่าก็คือ a กำลัง x อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลามองเนี่ยเรามองทางก้อนนี้เป็น a ทันนะฮะเราก็เลยพิจารณาได้ว่าดังนั้น ดังนั้นนะฮะ y เท่ากับ a ส่วนด้วย a บวกหนึ่งและยกกำลัง x เนี่ยจะต้องเป็นฟังก์ชันลด นะฮะเป็นชั่นเลย <laughs> รีบเนี่ยรีบนะฮะเป็นฟังก์ชันลด จำไว้นะอ่าอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันลดฉะนั้นกราฟของเราจะหน้าตาเป็นยังไงอ่ะน้องๆก็จะเดาได้แล้วเนาะ กราฟนะครับปั๊บลงมานิดนึงอ่ะ แกน x นะฮะ แล้วก็แกน y ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ อ่ะ นี่แกน y นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น x อันนี้เป็น y ถ้ามันเป็นฟังก์ชันลดมันก็จะมีรูปแบบมาตรฐานแบบนี้ ใช่ไหมฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็คือ x ศูนย์ y หนึ่ง ฟังก์ชันลดนะครับ เขียนว่า y เท่ากับ a ส่วน a บวกหนึ่งกำลัง x อ่ะ โอเคนะฮะ ครูครับรู้สึกว่ากราฟมันหยักไปหน่อย ลากให้ใหม่นะ หยักเท่าเดิม <laughs> ปล่อยแล้ว <laughs> นะครับ ตัวใครตัวมัน โอเค นี่ก็คือวิธีการร่างกราฟของฟังก์ชัน exponential นะครับ ทั้ง หก ข้อ เป็นไงบ้างครับ พอจะจับประเด็นอะไรได้บ้างไหมนะฮะ ถ้าเข้าใจเนี่ย มันจะไปประยุกต์ใช้ได้หลายๆข้อเลยนะครับ หนึ่งบวกสองกำลัง x ก็แปลว่าให้ยกกราฟขึ้นนะครับ shift up นะฮะ shift up แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นลบหนึ่งบวกสองกำลัง x ไอ้เจ้าลบหนึ่งมันจะไปลดค่า y กราฟก็จะต่ำลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่อง domain range เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วนะ อันนี้เอาแบบเนื้อหาให้มัน simple เข้าไว้นะฮะ simple ให้เรียบง่ายให้น้องๆที่ไม่เคยเรียนเรื่องนี้ค่อยๆซึมซับทีละนิดจะได้ไม่ท้อเกินไป โอเค สงสัยตรงไหนก็ถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจ ถ้าอยู่ในเนื้อหาสาระเลยเนี่ยครูก๊อบยินดีตอบเลยนะครับ ดีไม่ดีบางอันไหนที่มันซับซ้อนมากๆครูก๊อบไปทำคลิปตอบต่างหากเลย โอเคนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่สองของฟังก์ชัน exponential ทีนี้ อี พี ต่อไปเป็น อี พี ที่สำคัญมากๆครับ น้องๆดูหน้าครูก๊อบเลยนะ สำคัญมากๆ อี พี ที่สามจะเป็นเรื่องของการแก้สมการ exponential ซึ่งจะยากก็ยากตรงนั้นแหละนะครับ สมการ exponential มันมากๆ ขอบอก ขอบอกสนุกมากๆ ไปซ้อมเรื่องการแยกตัวประกอบมา ไปซ้อมเรื่องการแก้สมการมา เลขยกกำลังต้องแม่นนะครับ แล้วไปเจอกันใน อี พี ที่สาม สมการ exponential สิบสอง ข้อมาราธอนนะฮะ โอเคนะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์เก็บเอาไว้ดูนะครับ น้องๆ คลิปนี้ก็มีประโยชน์มากเช่นกัน เรื่องการวาดกราฟ ใครที่เห็นว่ามันมีประโยชน์อะไรกดถูกใจเข้ามาครับ นั่นคือกำลังใจของครูก๊อบเลย สำหรับคลิปนี้จบแล้วขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ